พี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังออกมันเด้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นะ โอ้ อุ้ยเห็ด นั่นไง ปาดเห็ดใส่ตาพี่น้องบัดทีนี้ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> แข้งตาให้เบิ่งพร้อมพี่น้องนี่ นี่ นี่ เอาพี่น้อง ทำความสะอาดไปแต่ป่าจ้าทุกคน ตัด เอาเชื้อเพิ่นไว้ป่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันที่ 17พี่น้อง มื้อนี้วันที่ 17จ้ะ เห็ดออกใหม่ๆอยู่พี่น้อง วันนี้วันศุกร์จ้า ยายภาดาก็สุขใจที่ได้มาเก็บเห็ดพี่น้อง สุขใจที่พ้อเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ มันน่ะ หมู่เดียวเด้พี่น้องนี่ แต่ดอกงามๆมึงแน่ เห็ดเผิ้งขาเหลืองจ้า แกงแซ่บๆพี่น้อง หมู่บ้านยายแกงอยู่ มึงแน่มีแต่ดอกตุปุตุปิพี่น้อง แต่ดอกงามๆ ทำความสะอาด เอาเพิ่นไว้ป่านี่ล่ะ เชื้อเพิ่นไว้ป่าพี่น้อง เอ้ย มึงแน่มีแต่ดอกงามๆพี่น้องมึงแน่ 4 โมงลูกค้าก็สิมานวดพี่น้อง <laughs> เอ้ยเนาะ เงินก็อยากได้ เห็ดก็อยากมาเก็บพี่น้อง จ้า เนี่ย เห็ดแต่ดอกงามๆพี่น้อง อึ๊บ มึงแน่พุ่นน่ะ โอ้ย หมู่เดียวเด้แน่จ้า หมู่เดียวพี่น้อง โอ้ย นี่ดอกหนึ่งเห็นบ่นี่ เก็บไปเก็บมาก็ยังเห็นอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เห็ดแต่ดอกงามๆแน่ ทำความสะอาดไปแต่ป่ามันจั่งสำบายจ้า ได้หลายแล้วเด้พี่น้อง ได้พอแกงแล้วเด้ เพิ่งสิมาจ้ะ เพิ่งสิมาหว่างเที่ยงกว่าๆนี่แหม เกือบสิบ่ายโมงแล้วจ้ามานั่นน่ะ เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วพี่น้อง เพราะว่าจะได้ไปนวดลูกค้าจ้าทุกคน ลูกค้าสิมานวดอีกแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย เห็นบ่ แต่ดอกงามๆ ได้จ้า อากาศเริ่มเย็นแล้วพี่น้อง ย่าย่านมันเซาออกอยู่ เพราะว่ามันเย็นแล้ว เชื้อมันก็สิชะงักเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เชื้อก็จะชะงักพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ เพิ่นก็จะเป็นน้ำแข็งเด้พี่น้อง บัดทีนี้ เชื้อเพิ่นก็สิออกปีหน้าพุ้นละจ้า บัดทีนี้ เชื้อเพิ่นก็สิบ่เพาะต่อ เพราะว่าอากาศเย็นจัดเป็นน้ำแข็งแล้วก็ ถ้าเย็นธรรมดาก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นน้ำแข็งก็คือออกต่อบ่ได้ ออกปีหน้าพุ้นละจ้า นี่ละจ้า ก็ประมาณนี้ ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเนี่ย นี่ เนาะพี่น้องเนาะ